สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะมื้อนี้พาทุกท่านทุกคน มาชมฟืมสามเขาลายเด้อค่ะมื้อนี้สามเขาลายค่ะสามเขาลายงามๆค่ะสำหรับฟืมด่างนี้ก็เป็นของลูกค้าเด้อค่ะท่านส่งฟืมมาเก็บเขาใหม่ค่ะ ลูกค้าส่งฟืมมาเก็บเขาใหม่เก็บลายใหม่เป็นลายสามตะกอสามตะกอลายเด้อค่ะสามตะกอลายนี้ก็จะทอได้เป็นผ้าสองด้านเด้อค่ะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะ เขาก็จะแตกต่างกันค่ะสำหรับฟืมสามตะกอลายงามๆค่ะ ลายเขาก็สวยงามค่ะ เป็นลายในตัวเด้อค่ะ เป็นสามตะกอค่ะ ของลูกค้าส่งมาเก็บลายใหม่ก็เสร็จพร้อมส่งกลับแล้วเด้อค่ะ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ ที่อุดหนุนร้านแม่บุญหลายฟืมทองค่ะ งามๆจ้าสำหรับสามตะกอลายค่ะ ชมเลยค่ะ ด้านหน้าด้านหลัง เป็นผ้าสองด้านค่ะ